สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราก็จะมาลงหอคอยต่อเนาะในชั้นที่ สามสิบหก อ่ะ ไปกันเลย ก็ในชั้นที่ สามสิบหก เนาะเขาบอกว่า ให้ลงได้เฉพาะตัวละครสีแดงเนาะก็ธาตุเอ่อธาตุกำลังเท่านั้น แล้วก็ให้คุณสมบัติผู้สังหาร สาม เท่า ถ้าเป็นหัวหน้าหน่วยเนี่ยก็เพิ่ม damage ให้อีก สาม เท่าเนาะ เราก็จะเริ่มจากตอนที่เราเฉียดตายเนาะพอเข้าด่านไปปุ๊บเนี่ยเลือดเราจะเหลือแค่แบบ ใกล้ตายเนาะ โอเค เราก็มาดูกันเนาะเขากำหนดเป็นสีแดงสังหารอลันคา สังกัดหัวหน้าหน่วยด้วย สังหารอลันคา สังกัดหัวหน้าหน่วยอ่ะ มาดูก่อน ตัวที่เราจะลงได้เนาะ ถ้าเอาตามที่เขากำหนดมาเลยก็จะมีลูเคีย เบลยา แล้วก็อาจจะมีตัวอื่นเนาะ แต่นี้เรามีแค่นี้เลย แต่ถ้าเกิดสมมุติเราอาจจะไม่เอาหัวหน้าหน่วยก็ได้นะ เพราะบางทีหัวหน้าหน่วยมันน้อย เราก็จะมีตัวประมาณนี้เนาะ ก็มีหลายตัวที่เอามาลงได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบบรูโน่อะไรเงี้ย อิจิโกะห้าปีก็ลงได้เนาะ มัน ถ้าเราอัพมันแรงๆหน่อยอะไรเงี้ย มันก็ใช้ได้ทั้งนั้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาขอดูประวัติก่อน ก็ประวัติเนาะเราก็ใช้ง่ายๆเลยใช้ลูเคีย เพราะว่า หนึ่งเลยเขาไม่ล็อกเขาไม่ได้ล็อกตัวละครนะในชั้นนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวที่แบบ แรงๆไปลุยเลยก็ได้ มัน มันง่ายดีเนาะ ของก็ใส่เป็นสาย skill เนาะ ก็ใส่เป็นพวก เพิ่มท่าไม้ตายหรือว่าแบบสติกเกอร์ก็ใส่ได้เนาะ เพราะเขาสังหารอารันคา แล้วก็ถ้าใครมีพวกถ้วยถ้วยบทชาเนี่ยก็ใส่ไปก็ได้เนาะ หรือแบบเอ่อมีตารองหัวหน้าหน่วยก็ใส่หรือหมวกหรือใส่หมวกก็ได้เนาะเหมือนกันได้หมด แล้วแต่ว่ามีอะไรที่เราแบบรีมาแล้วเนาะ ถ้าบางคนอาจจะยังไม่ได้รีของมันอาจจะไม่แรงเงี้ย เราก็ใส่อันที่เรา แบบรีมาได้แรงลิงก์เนี่ยก็เอาแบบง่ายๆก็ใส่เป็น ลด cooldown อย่างเดียวเนาะสิบสองไป ก็เขาไม่ได้ล็อกตัวละครนะเราก็สามารถใช้ตัวละครแบบ จัดเต็มได้เลยเหมือนกัน โอเค ไม่ได้ปิดอีกแล้ว ก็เนี่ยเขาจะเริ่มมาในเลือดที่แบบน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นพวกเอ่อลิงก์ที่จะใส่เนี่ยเราจะใส่พวกลิงก์เลือดเต็มไม่ค่อยเหมาะเนาะ เพราะว่า เขาไม่ ต่อให้เรามาเพิ่มเลือดได้เงี้ยมันก็กว่าจะเต็มมันก็นานนะ จบดันก่อน แต่อย่างลูเคียเนี่ยเขาก็มีฮิวเลือดเนาะระหว่างเข้า field อะไรเงี้ย มันก็ดีนะ นี่ใช้ท่าไม้ตายไปเลยก็ได้นะ เมื่อกี้ลืม เพราะลูเคียตัวนี้เราก็ค่อนข้างอัพมาแรงด้วยเนาะ เพราะมันสามทับห้าแล้วก็อัพเต็มเพราะว่าเอาไว้ใช้ตีกิวด้วยมันก็เลยแรงหน่อย ก็จะเร็วนะ แล้วดันมันเอ่อตัวชั้นสามสิบหกเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ชั้นที่แบบยากมาก แต่มันก็เริ่มยากขึ้นแล้วแหละ เพราะว่าบอสมันก็เริ่มเวลสูงขึ้นด้วยเนาะ โอเค เราไปต่อที่ชั้นสามสิบเจ็ดเลย ก็ชั้นสามสิบเจ็ดเงื่อนไขเขามีแค่สองอย่างเลยเนาะ ก็คือ เป็นสีส้มจะเพิ่ม damage ให้สองเท่า แล้วก็คุณสมบัติผู้สังหารอีกห้าเท่าเนาะ ก็ สีส้มสังหาร ยมทูตหรือหัวหน้าหน่วยไป มันก็จะมีประมาณนี้เนาะมี อิจิโกะเจ็ดปีเบียคุยะเคมปาจิเคียวราคุอะไรพวกเนี้ยมีเยอะแยะเลยเนาะสำหรับสีส้มสังหารพวก ยมทูตหัวหน้าหน่วยแต่ว่า ถ้าเกิดสังหาร หัวหน้าหน่วยเนี่ยมันจะได้ damage ที่แรงกว่าเนาะอันนี้เขาว่ากันว่าอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันจริง ขนาดนั้นหรือเปล่าเนาะแต่เราก็จะ ลองกดเป็นหัวหน้าหน่วยอย่างเดียวแล้วกันเนาะสังหารหัวหน้าหน่วยเนี่ยก็จะมีเคมปาจิมีอิจิโกะ อะไรพวกนี้เนาะก็จะมีตัวประมาณนี้ หรือถ้าไม่มีจริงก็สังหารยมทูตก็ได้นั่นแหละมันง่ายดี เราใช้ตัวอะไรเอ่ย อันนี้เราใช้เป็นอิจิโกะร่างผู้ใหญ่เนาะแต่ว่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวหน่อยดีหรือเปล่า จริงๆพวกสาย skill เนี่ยมันมันก็จะไม่ได้เหมาะกับการตีบอสมากเนาะเพราะว่า มันตายง่ายถ้าโดน damage อะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบตายได้ในทีเดียว เพราะฉะนั้นเราอาจจะเลือกเป็นเคปาจิ ก็ได้เนาะเพราะว่าเคปาจิเนี่ยเขาเป็นตัวตีปกติแล้วเขามีโล่เนาะเขามีโล่ตอนเออไม่ใช่โล่มี barrier ตอนเริ่ม หรือเปล่า รู้สึกเขาจะมี barrier ตอนเริ่มเนาะสิบอันเราก็สามารถตีบอสได้แบบสบายๆเลย เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนของหน่อยเนาะเพราะว่าเขาไม่ใช่สาย skill เนาะเขาเป็นสายตีปกติเราก็จะ ใส่ของเป็นเน้นพลังโจมตีให้เขา หรือใส่เสื้อก็ได้เนาะ เนี่ยเสื้อคลุมแล้วก็ เสื้อคลุมยมทูตเอ่อลอง เสื้อคลุมหัวหน้าหน่วยเนี่ย แล้วก็ ข้างล่างก็รีให้ได้ พลังโจมตีอะไรเงี้ย กระต่ายทองถ้ามีก็ใส่กระต่ายทองเนาะเพราะว่ามันจะได้แรง เราก็จะใส่เป็นกระต่ายทองกับกระต่ายปกติแล้วก็อย่าล่อฮัลโลเนาะจะได้แรงๆ ส่วนลิงก์เนี่ยก็เน้นเป็น เพิ่ม damage เนาะก็ใส่เบคุยะไป มีเบคุยะซันเงสึอะไรเงี้ยใส่กิมจอก็ได้นะเขาจะได้ถึกหน่อยไม่งั้นแบบบางทีโดนตีเราแบบตายง่าย แบบลงไม่ยากหรอกเพราะว่าเคมาจิตัวนี้ก็อัพคัมภีร์มีแค่คัมภีร์มีคัมภีร์เดียวเนี่ยแหละแต่ว่าอัพเต็มเนาะเพราะเราเอาไว้ใช้ ลง พี วี พี อยู่แล้ว แน่นอนว่ามันแรงแรงอยู่แล้วเนาะ เนี่ยเรามีระหว่างที่เรายังมี barrier เนี่ยเราก็ตีไปเลย เนี่ยตีทีสองทีตายแล้วเนาะเพราะว่าเราก็อัพเขามาแบบแน่นอยู่แล้วด้วยเนาะสำหรับเคนบาจิตัวนี้เพราะเรา อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยเราเอาเขามาลง พี วี พี เนาะ แล้วเขามี barrier เนี่ยมันได้เปรียบ เนี่ยตีทีสองทีก็ตายแล้ว โดนท่าไม้ตายก็ไม่เข้าเนาะเพราะ barrier เรายังอยู่ ใช้เวลาน้อยมากเนาะสำหรับถ้าเป็นตัวแบบ สายตีปกติแล้วก็เราอัพมาแรงเนี่ยมันค่อนข้างไวอยู่แล้ว เนี่ยก็ใช้เวลาแบบน้อยมากเลย โอเค เราจะไปดูต่อกันที่ชั้นสามสิบแปดเนาะสำหรับชั้นสามสิบแปดเนี่ยเขาจะล็อกตัวละครนะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกตัวหน่อย ว่าแบบน่าจะเป็นตัวที่แบบไม่ได้ใช้ข้างบนหรืออะไรเงี้ยเนาะ ก็เขาบอกว่า สังหารให้คุณสมบัติผู้สังหารห้าเท่าแล้วก็ สังกัดอลันคาเอาไปอีกสองเท่าเนาะแล้วก็สังหารเนี่ยก็คือสังหาร ไร้สังกัดเนาะเรายังไม่ดูสีก็ได้นะ สังหารไร้สังกัดก่อน แล้วก็เป็นอลันคา มีใครบ้าง หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะมีเอ่อ อยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับที่เรามีเนาะ คนอื่นอาจจะมีตัวอื่นๆเนาะแต่นี้เรามีเท่านี้เลยก็จะมีนอยโทล่ามีอะไรพวกนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดเราอยากให้สีเขาสังหารบอสด้วยเนี่ยเราก็ดูบอสเขาสีส้มเราก็อาจจะใช้เป็นสีม่วงอย่างเช่นนอยโทล่าหรือว่าโลลิตัวนี้เนาะ แต่ถ้าเอาตัวที่ใช้ได้ง่ายหน่อยก็อาจจะเป็นนอยโทล่านะเพราะว่านอยโทล่าเนี่ยมันก็ ตัวใหม่กว่าด้วย หรือบางคนไม่มีก็ใช้พวกเนี่ยแล้วแต่เนาะดูได้เลยมันใช้ได้หมดแหละ อันนี้เดี๋ยวเราดึงก่อนอ่ะเราก็ใช้เป็นนอยโทล่าเนาะ ก็ใช้นอยโทล่าเนี่ยละกันเพราะว่าเรามีอัพน้ำหอมมานิดหน่อยเนาะก็สิบสิบ แล้วก็ช่องสุดท้ายไม่ได้ใส่มาเนาะก็จะประมาณนี้เลย คำมีก็มีเท่านี้เนาะแต่ไม่ได้อัพมีสามแต่ไม่เคยอัพของก็ ใส่พวกเก้าอี้ถ้าใครมีถ้วยชงชาก็ใส่ถ้วยชงชาอะไรพวกนี้ไปเนาะสำหรับอลันคา แล้วก็ใส่ลูกบอลกะโหลกใส่สติกเกอร์ไปละหรือบางคนจะใส่เป็นหมวกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะมันได้หมดเลยแล้วแต่เรา มีของหรือว่าเราจะ adapt ยังไง เพราะมันก็เล่นผ่านได้แหละถ้าของเราแบบใช้ได้เนาะ ไม่โดน ไม่ได้ใส่ตีมุดดินมาเนาะ มันก็อาจจะรำคาญนิดนึงของตัวมุดดิน ก็นอยโทล่าตัวนี้ก็ ถ้าการตีมันก็ไม่ได้ดีมากเนาะแต่ว่ามันมีประโยชน์ในการเอามาเล่นพวกหอคอยบ้างเอามา เล่นพวกดันคัมภีร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คัมภีร์รายสัปดาห์ เพราะท่าทางการตีมันก็ดูไม่มีอะไรเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายกัน ไม่ตายเนาะแต่ว่าเขาจะไม่ใช้ส่วนเนาะเพราะว่านอยโทล่าเป็น ไอ ทำให้ติดสถานะแผลฉกรรจ์เนาะอีกฝ่ายจะใช้ท่าไม้ตายสวนกลับมาไม่ได้เนาะระหว่างที่ติดสถานะนี้อยู่ เราก็ซ้ำได้เลย เพราะเขาจะตีธรรมดาได้อย่างเดียวเนาะเขาไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายหรือ skill อะไรเงี้ยสวนเราได้ โอเคชั้นนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะโอเคเราไปต่อกันที่ชั้นสามสิบเก้าเลย ก็ในชั้นที่สามสิบเก้าเนาะนี้จะเริ่มลำบากนิดหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าอ่าให้เฉพาะฮอนโลเท่านั้นเนาะ เราต้องมีสังกัดฮอนโลซึ่งสังกัดฮอนโลเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะหรอกมันก็จะเป็นพวกอิจิโกะไอเซนบางล่างที่เขาแบบเป็นฮอนโลเนาะแล้วก็พวกไวเซิร์ฟทั้งหลาย แล้วก็เขาบอกสีฟ้าจะเพิ่ม damage ให้สองเท่าเนาะธาตุทักษะ ไม่ใช่ทักษะธาตุความเร็ว สีฟ้าเนาะสีฟ้า แล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารให้อีกห้าเท่าก็คือสังหารฮอลโล สีฟ้ามีใครไปดู สังหารฮอลโลสีฟ้า ถ้าอันนี้เรามีตัวเดียวเนาะมีฮัตมีแค่ฮัจิเกนตัวเดียว แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆ เราก็ดูแค่สังหารฮอลโลก็ได้ สีฟ้าไม่เอา เพราะว่าสังหารมันให้ห้าเท่าเนาะ สังกัดเนี่ยมันให้น้อยกว่า ฉะนั้นเราจะเลือกสังหารอะไรเงี้ยมากกว่า เราก็อาจจะใช้เป็นฮิราโกะก็ได้นะถ้าใครมีไอเซนนิสะอะไรเงี้ย คือใช้ได้หมดเนาะ ตัวพวกนี้มันยังไม่ได้เก่ามากแล้วมันก็ยังเอามาใช้ได้อยู่ แต่ที่สำคัญคือจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันสำคัญที่ของเนาะ พวก accessory ถ้าเราอัพมาได้เต็มหน่อยเนี่ยมันจะง่าย ก็ถ้าจำไม่ผิดเราน่าจะใช้เป็นไอเซนเนาะ เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ฮัจิเกนเนาะ มันเลย เราเลยใช้ไอเซน แต่อันเนี้ยเราก็อ่ะใช้เป็นฮัจิเกนแล้วกันเนาะ จะได้ตรงๆ ก็ฮัจิเกนมีสองคัมภีร์เนาะ ไม่ได้อัพอะไรมาเลยเหมือนกัน ก็ของโดยเราก็จะใส่เป็นใส่ skill ฮัจิเกนนี้ก็ตั้งแต่ได้มาก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะ ใส่เป็นบอลกะโหลกไป มีถ้วยชา มีถ้วยบดชา มีทั้งสามอันเลยแล้วเนี่ย มีถ้วยบดชาก็ใส่ไปเนาะ ถ้าไม่มีก็พวกเนี่ย ตารองหัวหน้า หมวก อะไรเงี้ยใส่ไปได้ ใส่หมวกแล้วกัน ส่วนลิงก์เนี่ย ก่อนหน้านี้เราใส่เป็นไอเซนล่างเขาเรียกดักแด้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าถ้าใส่อย่างเงี้ย skill จะรีช้ามาก แล้วฮัจิเกนเนี่ยเขามีอ่าถ้าสองเป็น barrier เนาะ มันจะทำให้กว่าจะรี skill มาทีเนี่ยนาน เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นแชทเนาะ เราจะใส่แชทให้หมดเลย เพราะแชทเนี่ยจะรี skill ได้เร็วด้วย โอเค ไป ถ้าไม่มีก็อาจจะใส่พวกตัวรี skill หรือตัวไหนก็ได้เนาะที่มันมีลิงก์แบบพวกรี skill เพิ่ม damage อะไรเงี้ย เพราะแบบอย่างฮัจิเกนเนี่ยเราไม่ได้อัพอะไรมาเลยเนาะ มันก็อาจถึงเขาจะตรงตามเงื่อนไข ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ว่ามอนมันก็เริ่มยากขึ้นหน่อย มอนมันก็จะเก่งขึ้นเหมือนกัน เพราะเวลมอนจะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้แบบเล่นได้ง่ายมากขนาดนั้นเนาะ ถ้าไม่ได้แบบของพร้อมหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าตัวไหนเราอัพมาแรงๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก มัน มันง่าย ก็เดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายเขากันเนาะ ก็เพิ่งเคยเอามาเล่นแบบจริงๆเนาะ ใส่ไปทีก่อน ก็เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าเราใส่แชทมาทั้งสามตัวเนี่ย แล้วถ้าเราเลือดเต็มยังไงมันท่าไม้ตายเนี่ยใช้มันแรงอยู่แล้ว อ่ะ ก็จบชั้นสามสิบเก้าไปเนาะ ถ้ามีตัวก็ง่าย แต่ถ้าไม่มีมันก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าเขากำหนดเรื่อง Hollow เลยเนาะ ก็ดูเอาว่า Hollow เรามีตัวไหนเนาะ สังกัด Hollow เนี่ย โอเค เราไปต่อที่ชั้นสี่สิบเนาะ ชั้นสี่สิบเนี่ยเขาล็อกตัวละครเนาะ ก็เขาบอกว่าระวังติดไฟช็อต แล้วก็ถ้าเป็นตัวละครสีเขียวเนาะ หรือธาตุทักษะเนี่ยจะได้ damage เพิ่มสองเท่า ถ้าเป็นสังกัดหน่วยศูนย์ก็จะได้ damage เพิ่มอีกสองเท่าเนาะ แต่ว่า หน่วยศูนย์เนี่ยมันมีตัวละครอยู่แค่ห้าตัวเนาะ เพราะฉะนั้นไม่น่ามีสักเท่าไหร่ เราก็เลือกพวกสีเขียว เอา เพราะเนี่ยหน่วยศูนย์เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เราไม่มีนะ หน่วยศูนย์สีเขียว ใครวะ มีหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะนี่ข้องใจขอดูนิดนึง หน่วยศูนย์ ใครคือสีเขียววะ เออ เดี๋ยวนะ หน่วยศูนย์ อ๋อ ตัวนี้นะ สีเขียวคือตัวนี้เลยชื่ออะไร นิมายะ ก็นิมายะเนาะ ถ้าใครมีก็ใช้ก็จะตรงเนาะ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกหน่วยศูนย์มันมีแค่นี้เลย ห้าคนเนี่ย ก็มีคนละเนี่ย มีแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่มีนิมายะ ก็เลือกใช้แบบว่าสีเขียวพอเนาะ ก็ดูแบบตัวละครสีเขียวตัวไหนก็ได้ที่แรงๆอะไรเงี้ย เอามาใช้ก็ก็พอ เพราะเราไม่มีเนาะ เราก็อาจจะใช้แบบเนี่ยไอเซนร่างนี้ก็ได้ ร่างพันปี ใช้ นี่ก็ได้ อิชิดะก็ใช้ได้เนาะ ใช้ได้หมด อิจิโกะ artwork อะไรเงี้ย แต่บางทีเราก็อาจจะดูว่าตัวไหนที่แบบพิชั้นบนๆจะได้ใช้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ต่อให้เราใช้ตรงนี้ไปแล้วถ้าเกิดชั้นบนๆเราจะต้องใช้เนี่ย เราก็ค่อยมาปลดด้วยตัวอื่นก็ได้ แต่อันนี้เรา อันนี้เราใช้ใครไว้อยู่ อ๋อ เราใช้เป็นอิชิดะร่างพันปีเก่าเนาะ ก็ไม่ใช่ร่างพันปีล่าสุดเนาะ เป็นพันปีตัวเก่าแล้วที่ออกมานานแล้ว เราจะเปลี่ยนตัวหน่อยดีไหม เปลี่ยนดูแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็มีตัวใหม่ๆมาเยอะเลย เราจะใช้เป็นใครดีอะ ต้องสังหารยมทูตเนาะ เราก็ เพิ่มสังหารยมทูตเนาะ เขาไม่มีโบนัส แต่เราจะใช้โบนัสแบบทั่วไปแทน ก็ถ้าสังหารยมทูตสีเขียวมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เนาะ จริงๆมันมีเอ่อฮิราโกะกับไออิจิโกะ artwork อยู่เนาะแต่ว่าเราใช้เป็นลิงก์อยู่มันเลยกดไม่ได้เนาะ อยากใช้ก็ได้เนาะ อันนี้เราก็ใช้เป็น ง่ายๆแล้วกันอิชิดะร่างพันปีอย่างเงี้ย ง่ายง่ายเลย ก็อัพมาเต็มเนาะสามทับ สามทับห้าเต็ม max ส่วนลิงก์ขอเปลี่ยนนิดนึงเพราะเรามีของ อิชิดะแหละก็คือ คาถามนุษย์เราจะเปลี่ยนของเป็นคาถามนุษย์เนาะแล้วก็ ลิงก์ เพื่อความแบบ แรงหน่อยเราก็อาจจะใส่พวก ไอเซน ใส่แชท แล้วก็ใส่เบคุยะก็ได้นะเบคุยะร่างที่เพิ่งทำดาวแดง นี่ ก็ถ้าไม้ตายอะไรเงี้ยก็จะแรงตามไปด้วยเนาะแต่ถ้าไม้ตายอิชิดะตัวนี้มันแรงอยู่ละ
行こうか。
ก็แค่ระวังติดไฟช็อตเนาะเพราะอิชิดะเขาไม่กันสถานะอะไรเลยเราก็แค่ระวัง ตรงนั้นก็พอ
逃がさないよ。
เนี่ย ก็ใช้ท่าสองแล้วก็ ใช้ท่าอื่นตามมันก็จบเร็วเนาะเพราะว่า ถ้าเราอัพมาแรงเนี่ยยังไงเขาก็ ตายง่ายอยู่แล้ว
邪魔はしないでくれよ。
ไม่ใช่ท่าไม้ตายเนาะโอเค ก็ถ้าเขาไม่ใช้ท่าไม้ตายเนาะเราก็ สบายหน่อย ไม่รู้ว่าท่าไม้ตายเขาจะแรงพอหรือเปล่าไป
リヒトレーゲン。間に合ったようだな。
โอเคแรงมากเนาะก็ทีเดียวจบ ด้วยของด้วยอะไรเนาะด้วยลิงก์ด้วยมันก็เลยทำให้ท่าไม้ตายเขาแบบ แรงมากอยู่แล้ว โอเคเราก็จบไปที่ชั้นสี่สิบเนาะวันนี้ก็เท่านี้เลยละกัน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อน บาย